สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับล่างทุกหลักนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถิติตั้งต้นนะครับผมนะสูตรแต่ละสูตรนะครับจะเป็นในส่วนของตัวเลขที่ห้อยท้ายนะครับสถิติตั้งต้นแต่ละสูตรนะครับวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงวันที่ หนึ่ง นะครับหรือว่างวดที่จะถึงนี้ก็จะเป็น สิบหก มีนา หกหก นะครับก็ในส่วนของอาสูตรที่ใช้ในการพิจารณาหรือว่าเป็นแนวทางก็จะใช้ในส่วนของสูตรที่หก นะครับ สูตรที่สูตรที่หกนะครับและก็ สิบสาม นะครับ สิบสาม และก็ในส่วนของ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม นะครับและ ยี่สิบห้า นะครับ ในส่วนของ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ก็เป็นตัว ที่คิดว่าน่าจะดับ แข็งเป็นพิเศษนะครับนะเพราะว่าตั้งแต่ปี หกสอง นะครับจนถึงปี หกหก นะครับสูตรที่ ยี่สิบหก หลุดไปแค่ ห้า ครั้ง ยี่สิบเจ็ด หลุด ห้า ครั้ง ส่วนที่อ่ายี่สิบแปด นะครับหลุดไปแค่ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับผมนะในส่วนของงวดที่ผ่านมาวันที่ หนึ่ง มีนาปี หกหก หรือว่างวดที่ผ่านมานะครับผมนะก็ ตัวเลขที่ให้ไว้นะครับ ตัวเลขที่ให้ไว้หรือว่าเป็นเลขดับที่ให้ไว้นะครับเลขดับที่ให้ไว้ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด เก้า นะครับตัวเลขที่ไม่มาในส่วนของเลขดับล่างทุกหลักงวด หนึ่ง มีนานะครับผมนะ หนึ่ง มีนาคืองวด เมื่อกี้นี้เองนะครับนะสดๆร้อนๆ หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด เก้า อันนี้คือ ตัวดับนะครับตัวดับส่วนเด่นเราให้ไป ในตัว มีด้วยกันสี่ตัวนะครับก็จะเป็น ศูนย์ สี่ ห้า แปด นะครับ ศูนย์ สี่ ห้า แปด นะครับก็ มาที่เลขห้าตัวเดียวนะครับก็มาที่เลขเบิ้ลนะครับนะมาที่เลขเบิ้ลตรงในตรงนี้ในกรอบนะครับเป็นเป็นเลขเด่นนะครับมาที่เลขห้าตัวเดียวนะครับมาเบิ้ลมาเบิ้ลนะครับผมนะในส่วนของวันที่สิบหกนะครับผมนะสิบหกมีนานะครับสิบหกมีนา เอ่อ เราได้เลขเก้าเป็นเลขดับนะครับเลขเก้าเป็นเลขดับเลขศูนย์เป็นเลขดับนะครับ เลขสี่นะครับเป็นเลขดับเลขศูนย์เป็นเลขดับเลขสามเป็นเลขดับเลขสองเลขสามเลขสองนะครับก็จะได้ศูนย์ สอง สาม สี่และเก้านะครับผมนะและเก้านะครับตัวดับนะครับงวดนี้มีแค่ห้าตัวเท่านั้นนะครับ <coughs> ขออภัยครับผม ขอไปครับ ตัวดับในส่วนของ สิบหก มีนาคมนะครับงวดนี้มีแค่ห้าตัวเท่านั้น นะครับก็จะเป็น ศูนย์ สอง สาม สี่ เก้า นะครับคือดับล่างทุกหลักนะครับเด่นมีห้าตัวนะครับ หนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ หนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปด จับคู่นะครับนะจับคู่ก็จะเป็น หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด นะครับ ห้า หก นะครับ ห้า เจ็ด ห้า แปด แล้วก็ หก เจ็ด นะครับ แล้วก็ หก แปด เจ็ด แปด อันนี้คือไปกลับนะครับก็จะเป็น หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง ห้า หก หก ห้า นะครับ ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า แปด แปด ห้า หก เจ็ด เจ็ด หก นะครับ หก แปด แปด หก แล้วก็ เจ็ด แปด แปด เจ็ด นะครับตรงนี้นะครับได้เลขเด่นห้าตัวนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับ ในส่วนของเอ่อถ้าให้จับนะครับเบื้องต้นผมจะให้ไปที่เลขเจ็ดและเลขแปดนะครับอันนี้เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นที่ผมลองจับให้นะครับหรือว่าแนวทางที่ผมชอบและกันนะครับผมให้ไปที่เลขเจ็ดกับเลขแปดนะครับแต่ถ้าเอ่อยังไม่มั่นใจก็ลองเอ่อดูในส่วนของติดตามคลิปในส่วนของติดตามคลิปนะครับต่อไปนะครับว่าจะ เอ่อให้เป็นแนวทางในรูปแบบไหนนะครับตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเลขดับล่างทุกหลักนะครับก็จะเป็น ศูนย์ สอง สาม สี่ เก้า เด่นก็จะเป็น หนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณใน วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ